ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม GTA V MOD ZOMBIE part ที่ 39 ใครที่เข้ามาดูผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ โอ้ซอมบี้ ฝั่งนู้นเต็มเลย และตอนนี้ผมก็ได้ลง mod เติมน้ำมันแล้วด้วย รถของเราจะหมดน้ำมัน ได้ยินเสียงซอมบี้วิ่งตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห เดินเข้ามาเต็มเลย
Trevor motherfucking Phelps!
หายไปเกือบ 3 สัปดาห์เลย
That's me!
โคตรนาน แล้วก็อีกอย่างตอนนี้ก็ไม่มี mod ภาพสวยแล้วด้วย คืออยากจะบอกว่า mod ภาพสวยมันเล่นไม่ได้ไง พอเราลงปุ๊บตัวเกมเด้งออกทันทีเลย มันไม่ใช่ว่าเกมเด้งหรอก เรากดเข้ามาที่ Story Mode แล้วมันเด้งออกเลย ไม่รู้ว่าต้องทำไง หาวิธีแก้หลายทางแล้ว แก้ไม่ ได้
You should have run away.
เราก็ต้องกลับมาเล่นแบบภาพต้นฉบับ มันก็ดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
You make me want a lobotomy.
เดี๋ยวเรารูดของก่อน ไม่รู้ว่ามันจะทำให้เราเล่นยากขึ้นหรือเปล่านะ รถที่มันมีน้ำมันเนี่ย ยิงหัวซะ
Dead, dead!
เดี๋ยวเรารูดของก่อน แล้วเราไปจากที่นี่ไปเอามอไซค์ดีกว่า เดี๋ยวเรารูดของแป๊บหนึ่งนะ
Why hasn't someone sensible shot you yet? It's nap time, kid. Piece of shit!
ก่อนอื่นเราต้องหารถก่อนนะ รถที่ใช้ได้สักหนึ่งคัน คันนี้เราต้องซ่อมมันหรือเปล่า คันนี้เราต้องซ่อม ไม่เป็นไร เรามีที่ซ่อมรถอยู่ เรากดซ่อมเลย เร็วๆครับ รีบซ่อม รีบซ่อม ก่อนที่ซอมบี้มันจะเดินเข้ามาก่อน เดี๋ยวเราจะไปเอามอไซค์เรา รถคันนี้น้ำมันเกือบเต็มถังเลย ที่มันเป็นรูปไอคอนตรงน้ำมันนี่ก็คือตรงปั๊มน้ำมันพอดีเลย
You only have yourself to blame.
ไม่รู้ว่าคิดไงถึงอยากได้มอดนี้มาเล่น พอมาเล่นมันก็สมจริงดีนะ เดี๋ยวขอมาร์คแผนที่แป๊บหนึ่งว่ารถมันอยู่ตรงไหน นี่ไงรถเรามันก็จอดอยู่ตรงบ้านเราตรงนี้ ตรงแคมป์เรานั่นเอง ไม่รู้ว่ามอไซค์เรามีน้ำมันหรือเปล่า มันก็น่าจะมีอยู่แล้วแหละ มีประมาณครึ่งถัง ไปเอารถมอไซค์นี่มาจากแบบยังไงตรงนี้เนี่ย ขี่รถไปเอามาเลย ไม่ได้เสกมานะ ปกติว่าจะเสกมาแหละ แต่ขี้เกียจเสก มันหาเสกไม่เจอไง มันไม่ใช่ว่าขี้เกียจหรอก นี่มอไซค์เรา น้ำมันเกือบเต็มถัง เดี๋ยวเราจะขับมอไซค์ไปไล่ยิงซอมบี้เลย ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่า เรามีปืน SMG โอ้ มีโคตรน้อยเลย 31 นัด ก่อนอื่นเราต้องไปคราฟกัน อาหารขอเช็คอาหารกันตอนนี้ว่าเรามีเยอะแค่ไหน อาหาร เดี๋ยวเราคราฟมาสัก นิดหน่อย เต็มหมด 15 แล้วที่เราจะคราฟก็คือกระสุนปืน กดอะไรเนาะจำไม่ได้แล้วเนี่ย กดคลิก คลิก คลิกขวา เอ้ย ไม่ใช่สิคลิกซ้าย SMG คราฟมา มาดูกันว่าจะได้กี่นัด อุ้ย ได้เยอะอยู่นะ 255 กับในแม็กอีก 16 ไปทุกคนเราจะไปไล่ยิงซอมบี้กัน ไม่รู้ว่าเสียงคีย์บอร์ดมันจะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหรือเปล่านะ ปิดประตู แล้วเราก็ไปขึ้นมอไซค์เรา ไม่ได้นานแล้วก็ลืมปุ่มว่ากดอะไรต่อกดอะไรบ้างเนี่ย มอไซค์เรายังน้ำมันไม่หมดง่ายหรอก ถ้าหมดเราก็ไปเติม มี airdrop เฮ้ย เราไปหาผู้รอดชีวิตมาขึ้นมอไซค์กับเราดีกว่า ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่านะมอไซค์คันนี้ เป็นรถวิบากคันสีเขียวนั่นเอง ปกติมันนี่ ใช่ ปกติมันไม่ใช่คันสีเขียว แต่เอาไปแต่งไง ถ้าเกิดว่าเราเอาไปแต่งแล้วเราเอามาเล่นในโหมดซอมบี้ มันก็ แต่งแค่สีแหละ อย่างอื่นมันไม่ได้แต่ง ความเร็วรถหรือแรงม้ารถมันก็ไม่เพิ่มขึ้นเหมือนกับที่เราไปแต่งมาหรอก ถ้าเราเอามาเล่นในโหมดซอมบี้แล้ว มี airdrop มี airdrop โชคร้ายที่เรามาไม่ทัน ไม่เป็นไร งั้นเราไปช่วยผู้รอดชีวิตกันดีกว่า เอ๊ะ แต่ว่าทำไมเป้าลิงมันดูใหญ่เนี่ย
Screw you!
ไม่รู้นะว่าทำไมเป้าลิงมันดูใหญ่ แบบมันดูเบลอๆไงไม่รู้ ใส่หมวกกันน็อก ไอตัวนี้มันวิ่งมา ขอฟาร์มซอมบี้แป๊บหนึ่ง เรายิงตายแล้วมันก็ยังร้องอยู่ดี airdrop เกิดอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  เกือบตกใจหมดเลย ไอ้ นี่
You look like you struggle with simple tasks.
วิ่งมาไม่ เข้าเรื่อง ตกใจหมดเลย สะดุ้งกันเลยทีเดียว ไปดีกว่า บางทีผมบอกว่าจะไปหามอไซค์มา บางทีก็ไม่ได้อัดคลิปตอนไปหามอไซค์นะ อยู่ดีมันก็เปิดคลิปมาก็วาร์ปอยู่ ก็แบบยังไงนะ แบบให้มันเตรียมพร้อมไปก่อนไง เป็นคนที่เตรียมพร้อมตอนเวลาอัดคลิปไง โอเค เราช่วยมาคนหนึ่ง เราช่วยคนที่ถือปืน เอ้ย ปืนนี้ก็ได้ ไม่รู้ว่ายิงบนรถมอไซค์ได้หรือเปล่านะ โอเค เราช่วย ได้แล้ว
Listen, even your parents can't stand.
เราก็พาขึ้นรถไป ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นได้ปะวะ เฮ้ยขึ้นได้เฉยเลย เดี๋ยวเราไปดู airdrop กันดีกว่าว่าโอ้ยตรงนี้ ขอให้ทันแล้วกัน ไปขับยาวๆไป ไอ้โชว์นิ้วกลางทำไมเว้ย เปิดมีทำไมไม่ยิง ช่วงนี้เวลาเข้า Open IV ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แบบเกมเด้งมากๆอะลง mod อะไรก็ลงไม่ได้ ปัญหามันก็น่าจะเกิดมาจากแบบคือ เราลง mod ตัวอื่นอย่างเช่นเราลง mod ภาพสวยแล้วคิดว่า mod ตัวที่เราแบบนี้ที่เรา save ไว้มันคือ mod ตัวนี้ไปลบ mod ผิดพูดแล้วงงบ่ ไปลบ mod ตัวต้นฉบับแล้วก็นึกว่าตัวต้นฉบับเป็นตัวที่ลง mod มันจะสลับกันแบบนี้นะ มันก็เลยทำการลบไฟล์แล้วก็โหลดเกมใหม่ นี่แหละจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกมไม่สามารถลง mod ภาพสวยได้เหมือนกับว่ามันอัปเดตแล้วมันเล่นไม่ได้นะ อย่างนี้ต้องรอดู อุ้ย snipe เราถือมาหรือเปล่า โอเค snipe เราถือมา ซาลามาเลโก ยิงหัว ยิงตัว ยิงทะลุรถเกือบแตกซะเรา หมดหรือยัง เฮ้ย แหมตกใจซะหมดนึกว่ายังมี นี่ที่กลัวที่สุดก็คือมันจะชอบไปติดอยู่กำแพงพวกนี้ไง เราอยู่ที่นี่นานไม่ได้แล้วดูดิมันวิ่งมาเต็มเลย อันนี้เราต้องระวังซะหน่อย เฮ้ยวิ่งมาเต็มเลยวิ่งมาเต็มเลยไม่ได้มองด้วย อย่าเพิ่ง กดสมดแม็กเลย ไม่หมดแม็ก เหลือครึ่งหนึ่งของแม็ก เฮ้ยแต่ทำไม ทหารยังไม่หมดแล้วเนี่ย ไม่รู้เราเข้าไปเราอาจจะตายเลยก็ได้ไง เฮ้ยยังเหลือตัวเดียว นี่ไงเนี่ย นี่ไง อุ้ยเกือบโดนแล้วไหมล่ะ เดี๋ยวก่อน เฉียดไปนิดเดียว เกือบแตกแล้วไหมเรา ทุกคน เราไปจากที่นี่ดีกว่า เราเก็บ airdrop แล้วเราก็ไป แต่เราเสียเพื่อนไปแล้วคนหนึ่ง เก็บอาวุธมาก่อน โอเคเราไปจากที่นี่ดีกว่า เดี๋ยวเราไปช่วยผู้รอดชีวิตใหม่ก็ได้ เราต้องยิงก่อน นี่ยิง ไม่รู้ว่ามอไซค์กับรถ กระบะคันใหญ่หรือรถ ที่มันไม่ใช่มอไซค์เราเรียกรถยนต์ดีกว่า รถยนต์กับรถมอไซค์ไม่รู้ว่าไหนมันใช้งานง่ายกว่ากันนะ บัณฑิตเกิดด้านหน้า เกิดอยู่ตรง airdrop พอดีเลย มาไหนๆเราก็มาแล้ว ขอแจมหน่อย อยู่ตรงไหนกันหมด อุ้ย drop ในนี้เลยเหรอ อุ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง จะตายไหมเนี่ย เฮ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ ขอดูผ้าพันแผลกันว่าเรามีหรือเปล่า เฮ้ยผ้าพันแผลเรามาแต่ไหนเยอะจังเนี่ย10 อันเลย ได้นะได้นะ ใครมันยิงเมื่อกี้ sniper เรามีอยู่2กระบอก โอเค มา ลองจับ sniper กัน ยิง หงายหลังไปอุ้ย ยิงอุ้ย ซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่ง ไหนวะอุ้ยนี่ไงเนี่ย อุ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน เหลือตัวสุดท้าย เฮ้ยไปไปไปจะโดนตบซะก่อน อยู่ตรงไหน เอ้า หายไปไหนแล้ว ไม่รู้แล้วรู้แล้วอยู่ตรงไหนต้องขับออกจากที่นี่ให้เร็วๆที่สุด รู้แล้วรู้แล้ว ก็คือว่ามันอยู่ในตัวกำแพงที่มันเป็นกำแพงตรงนี้เนี่ย มันชอบบั๊กเข้าไปอยู่ตรงนั้นมากเลย นี่คือข้อเสียของที่ airdrop มันมาเกิดอยู่ติดกำแพง น้ำมันเราเหลือครึ่งถังเราจอดเติมก่อนไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราค่อยเติมมันยังไม่หมดตอนนี้ ไม่เป็นไรถ้าน้ำมันเรามันจะหมดเดี๋ยวมันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาอีกที เฮ้ยยิงช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า
Trevor Phillips, remember that.
เฮ้ยปืนอะไร วายุทำไมเสียงปืนมันแปลกๆมันไม่ใช่ปืนพกนี่ เดี๋ยวเราไปดูผู้รอดชีวิตตรงนั้นก่อนตรงที่เราช่วยมาเมื่อกี้แค่คนเดียวเอง ขับมอไซค์มันเลยทีนี้ เฮ้ยอันนี้มันเคยเป็นแคมป์เก่าเราแต่ก่อนนี่ไม่รู้ว่าเมื่อ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะเนี่ย จำไม่ได้ โอเคเราช่วยเพื่อนมาก่อน เพื่อนจ๋าอย่าเพิ่งวิ่งไปรอก่อน ดูสิ เราขับมา เรามาเจออะไรด้านหน้า นั่นก็คือรถขนเงินนั่นเอง ว่าแต่ทำไมรถขนเงินมันมาได้ไงเนี่ย จะปล้นดีไหม เราไม่ปล้นดีกว่า นี่ไม่ใช่ภารกิจของเราที่เราจะมาปล้น
Ass face.
ภารกิจของเรานั่นคือยิงซอมบี้และช่วยผู้รอดชีวิตนั่นเอง
You're a waste of space on this earth. Party time, ladies.
Hey, thanks.
เดี๋ยวเราต้องกลับเข้าไปบ้านเราก่อน บ้านเราอยู่ตรงนี้ เอ้ย ก่อนเรากลับบ้าน เราไปร้านอาหารก่อนดีกว่า ก่อนไปร้านอาหารมันต้องเช็คอย่างหนึ่ง เช็คอาหารก่อนว่าอาหารเราเหลือเปล่า อาหารเราเหลืออยู่6 กินมาสักหนึ่งกล่อง แล้วเราก็ไปร้านอาหาร ตรงไหนวะเนี่ย อยู่ไกลจังเลย อ๋อนี่ไง ร้านอาหารอยู่ใกล้ๆเราเลย ต้องพาเพื่อนยกล้อ ยกล้อ ยกล้อ อย่าพาเพื่อนคว่ำซะก่อน
Motherfucker!
Motherfucker ยิงไม่โดนเราก็อย่ายิงซะ เดี๋ยวเราไปร้านอาหารเสร็จ เดี๋ยวเราเอารถเข้าไปเติมน้ำมันก่อน ค่าน้ำมันก็ไม่แพงเท่าไหร่ 1 เหรียญ จอดรถมาลุ้นกันว่าจะเข้าได้หรือเปล่า โอเค เราสามารถเข้าร้านค้าได้ เราต้องรีบรูทแล้วเราก็รีบออกดีกว่า ก่อนที่ซอมบี้มันจะมารุม เฮ้ย
You dumbass!
Is this for real?
Come on!
รีบรูทดีกว่า แล้วก็รีบไป ไม่ อยู่แล้ว
Ass face.
เฮ้ย ลืมไปว่าข้างหนึ่งมันสามารถรูทได้2ครั้งนี่ อ้าว เพื่อนเราเป็นซอมบี้ปะเนี่ย ไม่ใช่ อีกหนึ่งข้าง เพื่อนก็ไม่ยอมยิงเลย โอเค เราไปดีกว่า เราไม่อยู่แล้ว ไปดีกว่า ว่าแต่ทำไมรถเรามาจอดอยู่นี่ได้ไงเนี่ย นี่มันคือบาร์โปนั่นเอง มาจอดนี่ได้ไงวะ ในนี้มีคนหรือเปล่า ในนี้ไม่น่าจะมีคนนะผมว่า ก็ถอยออกดีกว่า เฮ้ย ฝั่งนี้ทางออกก็ได้ ฝั่งนี้ออกได้
Sweet Jesus!
ปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ๆ เราขี่วนมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราไป เติมน้ำมันกัน
Son of a fuck!
เดี๋ยวน้ำมันมันจะหมดซะก่อน
How did you not see me?
มอดน้ำมันตัวนี้มันมีข้อเสียและบั๊กอย่างหนึ่งนะ ที่แบบเจอแบบนี้เข้าไปแล้วปวดหัวเลย คือเราไม่สามารถขับเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ได้ไง เวลาเราขับปุ๊บ เข็มน้ำมัน เข็มไอ้นี่มันจะหายไง ไอ้จุดที่เราเติมน้ำมันมันก็จะหาย นี่แหละคือข้อเสีย แล้วทีนี้ลงใหม่มันก็ไม่ขึ้นด้วย คือก็ต้องลงแบบตัวเกมต้นฉบับใหม่เลย ทั้งซอมบี้ทั้ง มอดพื้นฐาน แล้วก็ต้องลงใหม่ให้หมดไง มาแต่เอ้ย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 ตกใจ ตกใจหมดเลย มัวแต่คุย
Why hasn't someone sensible shot you yet?
วิ่งเหรอฮะ รีบเติมแล้วก็รีบไปดีกว่า รีบเติมเร็วรีบเติม มา น้ำมันเต็มถังพอดี เดี๋ยวไปดีกว่า เหยียบซอมบี้ พาเพื่อนมาถล่มซอมบี้ ขับมอไซค์ถล่มซอมบี้ ขับอย่างมันเลย เดี๋ยวเรากลับบ้านเราดีกว่า นี่คือสถานีตำรวจ อุ้ย
You make me want to immigrate.
ยิงไปมั่วเลยเราเนี่ย อะไรเนี่ย เราไม่สน เรายิงทิ้งไป
Why, oh, why weren't you drowned at birth?
เราจะกลับบ้านหลายครั้งแล้วเนี่ย แต่เราไปไม่ถึงสักที ทำไมบ้านเรามันไกลจังเลยเนี่ย เอ้า ไม่ใช่นี่ เราจะขับไปบ้านนู้น แต่เราจะขับบ้านออกบ้านนอกเมืองเฉยเลย ว่ายุทำไมทางมันดูไม่คุ้นเท่าไหร่ ทางกลับบ้านเรา เดี๋ยวมากลับบ้านคืนก่อน ขี่มาตั้งนาน เห็นทางออกเมืองแล้ว เอาไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ละ เราเล่นแต่ตัวละครเทเวอร์มานานแบบ โอ้โหโคตรนานอ่ะจริงๆ สรุปแล้วทางเข้าบ้านเรามันอยู่ตรงไหนเนี่ย ทำไม GPS มันมาหามั่วเนี่ย ถ้าเราขึ้นบนมันจะไม่สามารถลงได้ เอ๊ะ หรือว่าเรา mark ถูกแต่ความคิดเรามันผิดเลย ตามจริงมัน mark อยู่ด้านบนนี่ มัน mark บนสะพาน มันไม่ได้ mark หน้าบ้านเรา เราต้อง เอ้า เฮ้ย เราไปกดเก็บประตู รู้อะไรไหมว่าประตูตรงนี้นะวางโคตรยากเลย เอาจริงๆ ไอ้เอ้ย กดจะวางได้แต่ละที ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะเนี่ย ประตูอันไหนวะ ไม่น่าไปกด E เลย ลืมไปว่าต้องกดคลิกเมาส์นี่ อันนี้ปะวะ โอเค อันนี้ โอ้โห งานยากมาอีกแล้ว เราต้องกะให้ดีๆ แบบนี้ จะพอดีเปล่า โอเค รอบนี้วางพอดี เปิดประตูก่อน ตอนนี้เรามีอาวุธกี่ชนิดเนี่ย โอ้ RPG ก็มี ปืนนี้ก็มา แต่ reload นานไปหน่อย เรา craft ปืนไอ้นี่ดีกว่า ปืนกลด้วย กระสุนปืนกลอ่ะ เดี๋ยวเรา craft ก่อน กดคลิกซ้าย แม่อย่าไปกด E แล้วกัน กด E นี่ความซวยมาเลย เก็บของ กด craft มาไม่สามารถ craft ได้ตอนนี้ ทรัพยากรเราไม่พอนั่นเอง ไปดีกว่า เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปฟาร์มซอมบี้เพิ่มอีกนิดหน่อย บางทีเสียงที่ผมพูดไปมันเหมือนอาจจะดูขำๆนะแบบบางช่วงอ่ะมันไม่ได้ขำนะมันคันคอแล้วมันก็จะไอด้วยไง แบบเหมือนเสียงมันจะหัวเราะแต่มันไม่ใช่นะมันคันคอมันพยายามกั้นแบบไม่ให้ไอ ไม่รู้ว่าซอมบี้แถวไหนมันมีบ้างเนี่ย พอจะค่ำแล้วก็ซอมบี้หายหมดแถวนี้ โอ้โหซอมบี้ตรงนี้เยอะ มาลงรถมาเลย
Oh, you give me hives.
ยิง กระสุนปืนนี้มันก็จะหมดแล้วด้วยขอเปลี่ยนปืนแป๊บหนึ่ง เป็น RPG ดีกว่า ยิงถล่มรถ ยิงถล่มรถ เปลี่ยนดีกว่า
Motherfucker! Come on, asshole.
เอาไว้ถล่มพวก airdrop ดีกว่า แต่ไม่เหมาะกับถล่มรถโจรนะจริงๆ อย่าได้ถล่มรถโจรเด็ดขาด หรือห้ามให้ทำรถโจรระเบิดเด็ดขาด อันนี้เตือนไว้ก่อน ไม่งั้นเกมจะบั๊กแล้วก็บางทีมันอาจจะเด้งออกเลยก็ได้
I'm out!
เหมือนทางผู้พัฒนา mod ไม่อยากให้เราแบบเล่นง่ายเกินไปไง เอาเฮ้ยเพื่อน
Listen, nobody likes you.
นี่ยิงไม่โดน อุ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
Oh, you really suck.
ดูก่อน
Motherfucker!
มาของก็ได้น้อย ทำไมไม่ได้น้อยจังเลย
Asshole!
โอ้โหซอมบี้เริ่มมาเยอะแล้ว
You're dead! Dead! Dead!
โอ้โหซอมบี้ด้านหลัง ไม่มีเลยสักตัว แต่ฝั่งนี้อะเยอะเอ้ย
Fool!
ยิงเฉียวนิดหน่อยก็โดนตายซะ
Piece of shit!
โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มซอมบี้แค่นี้ก่อน โอเคก็สำหรับเกม GTA V MOD ZOMBIE part นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ไว้ต่อ part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมแล้วกัน